เอ๊พี่ลีโอไปเรียนแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ตัวเองระวังบันไดด้วยสิครับ เนี่ย ข้าง เนี่ย เราไปเรียนแล้วนะ เราไปเรียนแล้วนะคะ นะ
bye bye ลูก bye bye พี่ลีโอไปพี่ลีโอไปเรียนแล้วค่ะเดี๋ยวพี่สายค่ะไปลูกไปเร็ว
อยู่กับมาม่ากันนะ
อยู่กับแม่ค่ะโอเค
บาย
ไปลูกพี่ไปโรงเรียนค่ะ ไปแล้วพี่เดียวไปแล้ว
บาย เจอกันตอนเย็นค่ะเมีย
เจอกันตอนเย็นลูก ไปพี่ไปแล้วค่ะ ออกมาเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ ไม่ได้ค่ะถอดไม่ได้ค่ะใส่ไว้นะคะขอบคุณค่ะดอกไม้ ถ้าถอดก็เข้าบ้านค่ะ โอเคค่ะถ้าถอดก็เข้าบ้านเลยนะคะไม่ได้เลยงั้นเข้าบ้านค่ะโอเคไปงั้นเข้าบ้านกันค่ะ โอเคถ้าใส่ไว้นั่งอยู่ก่อนค่ะถ้าถอดต้องเข้าบ้านนะคะเข้าบ้าน
No.
เนาะโนก็ใส่นะคะโอเคใส่ไว้ค่ะขอบคุณค่ะ
No. No.
โอ้ อร่อย อร่อยจังเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันค่ะแม่นุชกำลังเก็บ นี่ค่ะเคลียร์ขวดนมให้น้องอเมเลียค่ะเพราะว่าน้องไม่ได้ดื่มจากขวดแบบนี้ค่ะจากขวดแบบนี้มาประมาณ2 เดือนกว่าแล้วค่ะก็เลยได้เวลาเคลียร์ให้เขาแล้วเพราะว่า เหตุเกิดจากเมื่อวานนี้เองค่ะเขามาเปิดเจอไงคะคุณลีบอกว่าอ้าวนึกว่าแม่นุชเคลียร์ไปหมดเรียบร้อยแล้วแม่นุชบอกว่ายังไม่ได้เคลียร์เลยเอาเก็บไว้ข้างในเก๊ะแล้วก็ล็อกเอาไว้แต่ตอนนี้คือน้องอเมเลียแกะได้แล้วไงคะก็เลย ต้องเก็บเลยค่ะวันนี้ตื่นเช้ามาต้องเก็บกันเลย เดี๋ยวนี้น้องจะดื่มเป็นแบบแก้วแบบนี้ค่ะ เป็นแก้วใช้ดื่มแบบนี้ แต่ถ้าให้เขาดื่มเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็คือดื่มได้ค่ะ แต่ว่าจะดื่มไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าเปิดอย่างนี้นะโอ้โหดื่มแป๊บเดียวค่ะหมด ถ้าเป็นแก้วแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเห็นแบบแม่นุชแล้วก็พี่ชายดื่มเป็นในลักษณะแก้วแบบนี้ค่ะ จะดื่มได้เยอะเลยดื่มแป๊บเดียวดื่มหมดค่ะอ๋อแล้วที่กั้นค่ะที่สั่งมากั้นตรงช่วงนี้ค่ะ ตรงช่วงแถบนี้ไม่ให้เขาเข้ามาในครัวเวลาแม่นุชทำอาหารนะคะก็ยังไม่ได้กั้นกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้กลับมาเดี๋ยวมากั้นกัน แล้วก็เดี๋ยวคุณลีกับลูกสาวรออยู่แล้ว เดี๋ยวแม่นุชเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันเลยค่ะ
Ah, ben
Est-ce que ça t'appelle, je pense?
non, ben on est dans l'auto. Elle me parle tout le temps.
Ok, c'est ça.
Baby, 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 baby. Oui.
In 1 kilometer, keep left.
Ah, tu commences à parler, là, Amélia?
อู้
Qu'est-ce qu'il y a? <laughs>
Le soulier tombé.
Le soulier est tombé.
อุ้ยอู้อู้น้องอเมเลียค่ะ นั่งรถมาได้จะ15 นาทีแล้วค่ะ ไม่หลับเลยค่ะทุกคน ปกตินะคะ ถ้าเขานั่งรถนะคะ แป๊บเดียวเองค่ะพลอยหลับไปแล้วค่ะ แต่นี่คือมองข้างทาง เราแม่นุชไม่ได้ปิดม่านไว้ด้วยค่ะ ให้เขามองซ้ายมองขวาดู <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่นุชจะพาทุกคนมาที่ตลาดค่ะ อยู่ที่แถวมอนทรีออลนี่เองค่ะป้าป้า
Oui, Amélia.
หนู bye bye ใครคะ น้องเมีย bye bye ใครลูก Bye bye พี่เขาเหรอคะ เห็นใครไม่ได้เลยค่ะ bye bye ไปหมดเลยค่ะ น้องอเมเลีย เดี๋ยวจะพาไปชิมไอ้เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะขายหรือเปล่านะคะ ถ้าช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ จะมีเป็นร้านเครปค่ะ แม่นุชชอบค่ะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ที่นั่นนะคะ เขาจัดเป็นแบบ
Oui.
เอ๊ะ วันนี้เป็นยังไงนะ เรียกแต่ป๊าป๊า ไม่เรียกแม่เหรอวันนี้ลูกฮะ <laughs> วันนี้นะ แม่จ๋าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตื่นเช้ามาค่ะ อย่างที่แม่นุชทำวิดีโอให้ดูค่ะ เรียกป้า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  ปกติเขาก็จะเรียกเป็นแม่มาม้าแบบสลับกันไปค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้านี้คือป้าป้าจ๋าลูก
In 300 meters, turn right on Rue Jean Talon West.
อ่ะ จ๋า เดี๋ยวให้พี่เขาพูดก่อนค่ะ ต้องใส่ GPS <laughs> จ๋าลูก ต้องใส่ GPS มาค่ะ เพราะว่าแถวที่มอนทรีออลนะคะ เขาทำแบบทำถนนทำอะไรกันเยอะเลยค่ะจ๋า วันนี้เราไป เที่ยวตลาดกันนะคะจ้าไปค่ะ
Talon West.
เดี๋ยวไปที่ตลาดแล้วก็เดี๋ยวแม่นุชถ่ายทำภาพสวยๆ ให้ได้ชมกันค่ะเชียร์เฟอร์คุณลี่ เย้ร้านเคฟเปิดด้วยค่ะแม่นุชกับคุณลีนะคะตรงดิ่งเข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแม่นุชกับคุณลีเนี่ยจะสั่งเมนูอะไรทานนะคะแต่นี่เป็นเมนูของลูกค้าท่านอื่นนะคะแม่นุชเห็นว่ามันสีสันสวยอะค่ะก็เลยถ่ายรูปมาให้กันดูค่ะ พอน้องอเมเลียนะคะเห็นเครปที่คุณลีถือมานะคะเดี๋ยวมาดูหน้าตาน้องค่ะว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ อู้ อู้ นี่เลยค่ะอย่างที่เห็นค่ะหูใหญ่เลยค่ะ ของคุณลีสั่งเป็นชีสแล้วก็เห็ดนะคะทานแต่ว่าของแม่นุชเนี่ยจะสั่งเป็นเห็ดแล้วก็มีแอปเปิลนะคะอยู่ข้างในค่ะ เติมความหวานกันนิดนึง น้องอเมเลียค่ะทานเยอะเลยค่ะชอบค่ะเขาชอบเป็นแป้งกรอบๆอะ ค่ะ
Elle veut de la nourriture fraîche.
เดี๋ยวไว้ทานกันเสร็จแล้วนะคะแม่นุชจะพาเข้าไปดูในตลาดข้างในค่ะว่าเขาจะมีของอะไรขายบ้างแต่ว่าวันนี้นะคะที่มากันเนี่ยจะเป็นวันธรรมดาค่ะจะไม่ค่อยมีลูกค้าสักเท่าไหร่นะคะก็เลยดีเลยค่ะ นี่ค่ะผักสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตลาดที่นี่นะคะที่มาเนี่ยค่ะจะอยู่แถวมอนทรีออลค่ะชื่อว่าตลาดจางตะลงนะคะทุกคน ของเขาจัดแบบสดๆแล้วก็น่าทานกันมากเลยค่ะเป็นมะเขือเป็นพริกมีแบบหลายแบบมากเลยค่ะมะเขือเทศสดๆทั้งนั้นเลยแล้วก็พริกหวาน ก็มีองุ่นค่ะ มะเขือเทศ หน้านี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วอะค่ะก็ผลไม้นะคะจะไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ค่ะส่วนมากก็จะมีเป็นลูกพรุนแพรนะคะแล้วก็องุ่นกล้วยอะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหน้าซัมเมอร์จ๋าๆเลยนะคะโหมีทั้งแบบเป็นเชอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ค่ะเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะส่วนมากก็จะมีเป็นลูกแพรลูกพรุนกันค่ะซะส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะจะเป็นหน้าของฮาโลวีนแล้วไงคะก็จะมีเป็นฟักทองค่ะมาขายกันด้วยนะคะ นี่ค่ะดูค่ะ โล่งเลยค่ะไม่ค่อยมีลูกค้าเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่นุชเดินซื้อของก่อนละกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปเจอกันต่อที่บ้านเลยค่ะที่อีกนิดนึงค่ะองุ่นน่าจะหวานมากเลยค่ะแม่นุชถ่ายมาให้ดูมีผึ้งแบบเยอะมาก อันนี้เป็นพริกค่ะตากแห้ง เดี๋ยวจะซื้อไปปลูกในบ้านค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเป็นหน้า winter แล้วค่ะจ้า ไหนคะไหนน้องไม่ดีอ่ะอู้หูยเอ้ยเอ้ยอู้หูย อุ้ยเผ็ดค่ะหยิบไม่ได้ค่ะ spicy EPC EPC
Tu veux ça?
อุ้ย baby จ้า คุณลีไปจ่ายเงินให้แล้วค่ะ เอ้ย แมวเหมียวค่ะ พี่แมวค่ะ พี่แมว พี่แมวใช่ไหมคะลูก ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว มานี่มา หยุดเลยค่ะ เดินมาเจอพี่ลีโอ
อามีเลียจ๋า
นู่น
อามีเลียจ๋า
โอ้โห โอ้โห
ออกมาเที่ยวแล้ว
อะไรคะลูก เห็นพี่ชาย
ออกมาทานข้าว
ออกมาทานข้าวค่ะ เดินมาเจอพี่ชายพอดีเลย
ทานข้าว
บอกพี่ชายซิหนูไปไหนมาลูก
ไปไหนมาคะ
หนูไปเดินเที่ยวตลาดมาค่ะบอกพี่ชายสิลูก
โอ้ ไปเดินเที่ยวตลาดมาเหรอคะ มีอะไรทานบ้างอะคะ
พี่ชายซื้ออะไรมาทาน หนูซื้ออะไรมาทานครับ
เยลลี่ครับ
โอ้โห พี่ชาย
แล้วก็ไปซื้อขนมมาอีก
โอ้
แต่ไม่เอาให้หนูดูเนาะ
no อันน่ะ โอ้โห ขยับเข้าไปใกล้ๆชิ น้ำ น้ำ
ข้าวเปื้อนไอ้นี่ไปหมดแล้ว
Monsieur, il y a des deux ici.
ป้าจะไปตรงไหนอะลูก
Ben, j'ai le nom de la compagnie.
ไปตรงสะพานครับ
สะพาน
ครับตรง
ไปเหนื่อยไหมครับ
ยังครับ
ยังครับ มาไปลูกไป ไปค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยค่ะ โอ้
จ้า
น้องมีอะไรดื่มนมเนี่ยค่ะ อื้อหืออื้อหือ
Tiens, Léo.
อ่ะ ใช่ค่ะ ไปทางนู้นค่ะ ถ้าต้องเปิดดื่มแบบนี้ค่ะ ถ้าดื่มที่ฝาเขาจะดื่มไม่ค่อยได้เยอะค่ะ ถ้าเปิดดื่มนี้นะคะ แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวหมดเลย อ่ะ ไปค่ะ ไปกันค่ะ โอเค สรุปก็ยังไม่เข้าบ้านกันเลยค่ะ ปั่นเข้ามาเลยดูบ้านแถวๆอีกหมู่บ้านค่ะ แม่นุชไม่ทราบว่าหมู่บ้านอะไรค่ะ แต่ว่าต้นไม้ใหญ่แล้วก็ เหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นปาร์คอะค่ะ สวยค่ะ
Qu'est-ce que Leonardo a commandé? Un paseo?
ผัดไทยอ๋อ no ผัดซีอิ๊วหุย
Paseo, hein? Oublie pas de la commander.
อุ้ย baby แม่นุชลืมซะงั้นค่ะลีโอนาร์โดเขาสั่งผัดซีอิ๊วแม่นุชคิดว่าเขาสั่งผัดไทยคุณลีจำได้ไงก็ไม่มาค่ะอยู่กับน้องดูน้องสาวที่บ้านกันสองคนค่ะแม่นุชก็เลยมากับคุณลีแล้วก็เพื่อนคุณลีด้วยค่ะที่ไปปั่นจักรยานกันค่ะ
Regarde le jeu d'eau ici.
อ๋อวิโอ้ c'est beau baby เมื่อกี้ค่ะตรงข้างๆเนี่ยค่ะที่เป็น park ให้เด็กเล่นนะคะเป็นน้ำพุสวยมากเลย
On s'en va là, Claude.
ไปค่ะไปหาที่จอดรถกันค่ะมาถึงแล้วค่ะ ไม่ไกลจากบ้านเลยค่ะเพราะว่ารถไม่ติดค่ะทุกคน ตอนแรกคิดว่ารถจะติด เลี้ยวกันแล้ว Fais attention baby โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปที่ร้านกันเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันเลยค่ะมาถึงแล้ววันนี้แม่นุชมีสั่งเป็นผัดซีอิ๊วมาทานและต้มยำถ้วยเล็กค่ะแต่ว่าผัดซีอิ๊วเนี่ยของยังไม่มานะคะและมีสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสและของทานเล่นค่ะวันนี้จะรีบทานแล้วก็รีบกลับกันค่ะเพราะว่าลูกสาวลูกชายอยู่บ้านค่ะเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปหาพี่ชายน้องสาวกันค่ะว่าเขาจะทำอะไรกันอยู่ค่ะ อะไรคะ
รูปโพลารอยด์
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
วิ สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ค่ะป๊าป๊าค่ะ
ไหน
ป๊าป๊าข้างบน
นอนกับพี่ลีโอเหรอคะ คืนนี้จะนอนกับพี่ลีโอเหรอลูก นอนตรงไหน
No.
นอนเลยค่ะดื่มนมนอนแล้ว
No.
ดื่มนม ดื่มนมแล้วก็ขึ้นไปนอนนะคะ
No.
เนาะ
Push me out to sea, baby. It's the best thing for us both. I'll be happy out there, baby.